สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะอัปเดตข้อมูลสรุปมาตรการล็อกดาวน์โฆษกรัฐบาลตอบชัด สรุปทุกข้อคำถามล่าสุดของการประชุมคณะรัฐบาล นายอนุชาบูรพชัยศรีนะคะ ได้แถลงผลการประชุมของคณะรัฐมนตรี ณ ทำเนียบรัฐบาลค่ะ สรุปใจความได้ดังนี้ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลการอัปเดตของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
ครับซึ่งเพิ่งจะเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในเบื้องต้นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมได้ทราบถึงภารกิจต่างๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ได้มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นท่านได้แจ้งให้ทราบถึงเรื่องของการที่มีการประชุมเกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจ บี ซี จี Bio Circular Green Economy นะครับ นอกเหนือจากนั้น ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของ ประเด็น ปัญหาเรื่องของข่าวบิดเบือนเรื่องของ Fake News นะครับในปัจจุบันซึ่งมีมากมายเลยทีเดียวนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มี สั่งการนะครับให้กับทางด้านทุกกระทรวงได้ชี้แจงเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ทราบข้อเท็จจริง แล้วก็เพื่อที่จะป้องกัน ความเข้าใจที่อาจจะไม่ถูกต้องหรืออาจทำให้เกิดความสับสนได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ให้ ทางด้านกระทรวงดี อีเร่งดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายด้วยเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่มีผู้ที่เรียกว่ากระทำการผิดนะครับ กฎหมายด้วยการเผยแพร่ ศูนย์ในส่วนของข่าวต่างๆนะครับที่ไม่เป็นความจริงหรือว่าข่าวบิดเบือนออกมานะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวแต่เป็นการทำแล้วหลายครั้งนะครับ ซึ่งก็คงต้องดูในเรื่องของเจตนาเพื่อให้ ดี อี ได้ดำเนินการในขั้นตอนการดำเนินคดีต่อไปนะครับ สำหรับวาระการประชุมที่สำคัญนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ คณะรัฐมนตรีนะครับได้ทราบถึงนะครับรับทราบถึง ข้อสรุปนะครับที่ทางที่ประชุมสบคได้มีมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดก็จะมีตามที่ทางสบคได้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ได้มีมาตรการนะครับออกมาในเรื่องของการที่เรียกว่าล็อกดาวน์นะครับในส่วนของจังหวัดต่างๆนะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับในส่วนของคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการ ออกมาตรการนะครับในเรื่องของการบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการอันเนื่องมาจากข้อกำหนดที่ออกตามมาตรการต่างๆนะครับในส่วนของที่สบคได้มีออกมานั้นนะครับ หลักๆนะครับก็ มีการ เห็นชอบนะครับในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของ มาตรการช่วยเหลือนะครับต่างๆซึ่งได้มี การประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนวันนี้ก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบหลักการของมาตรการให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มแรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการในพื้นที่สถานการณ์ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่ต้องปฏิบัติเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากข้อปฏิบัติตามกำหนดเดิมรวมทั้งสิ้นจากเดิมนะครับที่กำหนดให้มีหกจังหวัดนั่นก็คือกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครและสมุทรปราการวันนี้ได้มีมติเพิ่มเติมในสี่จังหวัดภาคใต้นะครับได้แก่นราธิวาสปัตตานียะลาและก็สงขลาด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับก็ได้มี เรื่องของการที่เห็นควรมอบหมายให้กับสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานไปพิจารณาเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการที่จะเยียวยานายจ้างแล้วก็ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาและวันที่ หก กรกฎาคมนะครับให้ครอบคลุมจำนวนเงินที่ให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมพื้นที่และกิจการที่ ได้กำหนดไว้นะครับคร่าวๆก็คือว่าจากเดิมนะครับก่อนหน้านี้มีประเภทกิจการอยู่ สี่ หมวดกิจการประกอบด้วยก่อสร้างที่พักแรม และบริการด้านอาหารเรื่องของศิลปะบันเทิงและนันทนาการและก็สุดท้าย สี่ คือกิจกรรมการบริการด้านอื่นๆวันนี้ก็ได้มีการเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อให้รวมทั้งหมดเป็น เก้า กิจการนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการก่อสร้างสองคือที่พักแรมและบริการด้านอาหารสามคือศิลปะบันเทิงและนันทนาการสี่กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือขายส่งขายปลีกและซ่อมยานยนต์ หกก็คือขนส่งและสถานที่เก็บสินค้าเจ็ดคือกิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนแปดคือกิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการและเก้าก็คือข้อมูลข่าวสารและสื่อสารทั้งหมดนี้ครอบคลุมทั้งหมดสิบจังหวัดนะครับในส่วนที่มีการเพิ่มขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกิจการนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นที่พักแรมและบริการด้านอาหารก็จะมีทั้งโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์ ที่พักสัมผัสแบบวิถีธรรมชาติชนบทการบริการด้านอาหารในภัตตาคารร้านอาหารการบริการด้านอาหารบนแผงลอยและตลาดการบริการด้านการจัดเลี้ยงการบริการด้านเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นหลักในร้านด้วย สำหรับสาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า ตัวอย่างก็จะเป็นการขนส่งโดยสารทางรถโดยสารประจำทางระหว่างกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆและก็ระหว่างจังหวัด จะเป็นการขนส่งโดยสารโดยรถรับจ้างรถแท็กซี่รถสามล้อเครื่องรถจักรยานยนต์รับจ้างการขนส่งสินค้าแช่เย็นหรือแช่แข็งทางถนนการขนส่งสินค้าที่บรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ทางถนน ในส่วนของการขายส่งและการขายปลีกและการซ่อมจักรยานยนต์นะครับก็จะเป็นตัวอย่างกิจการอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าซูเปอร์เซ็นเตอร์การขายปลีกสินค้าทั่วไป กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนก็จะมีธุรกิจจัดนำเที่ยวกิจกรรมของมัคคุเทศก์กิจกรรมการรักษาความปลอดภัยกิจกรรมการทำความสะอาดการจัดการประชุมและการจัดแสดงสินค้าหรือว่าจัดอีเวนต์นะครับในส่วนของกิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการก็จะมีกิจกรรมของบริษัทโฆษณากิจกรรมการออกแบบและตกแต่งภายในการตรวจสอบบัญชีและการให้คำปรึกษาด้านภาษีก็ได้ด้วยนะครับ ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารในหมวดนี้ก็จะมีกิจกรรมการผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์ กิจกรรมการผลิตรายการโทรทัศน์กิจกรรมด้านการจัดฉายภาพยนตร์ในส่วนของการก่อสร้างนะครับก็จะมีการก่อสร้างอาคารที่พักอาศัยการก่อสร้างถนนสะพานและอุโมงค์การติดตั้งระบบประปาและระบายน้ำ กิจกรรมด้านบริการด้านอื่นๆตัวอย่างก็จะเป็นกิจกรรมสปากิจกรรมการแต่งผมกิจกรรมการดูแลความงามแต่งเล็บมือเล็บเท้ารวมไปถึงกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานศพและกิจกรรมที่เกี่ยวข้องแล้วก็สุดท้ายนะครับกลุ่มศิลปะและความบันเทิงและนันทนาการตัวอย่างก็จะเป็นการดำเนินการของสถานที่ออกกำลังกายกิจกรรมด้านสโมสรกีฬากิจกรรมด้านสวนสนุก และธีมพาร์คกิจกรรมการแสดงโชว์เพื่อความบันเทิงและการนันทนาคารนะครับอันนั้นก็เป็นตัวอย่างประเภทกิจกรรมอย่างที่ย่อๆนะครับที่ได้อนุมัติในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้านคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมในวันนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือณตอนนี้นะครับก็คือว่ารัฐบาลนะครับจะจ่าย ให้กับลูกจ้างที่อยู่ในมาตราสามสิบสามในกิจกรรมเก้าหมวดทั้งหมดนี้จ่ายชดเชยเยียวยาเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ให้กับลูกจ้างโดยตรงในวงเงินที่สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนนะครับอันนี้จะดูแลโดยสำนักงานประกันสังคมนอกเหนือจากนั้นแล้วรัฐบาลก็จะจ่ายเพิ่มเติมให้ลูกจ้างในระบบประกันสังคมที่เป็นสัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับจากเดิมที่ให้ สองพัน บาทตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็น สองพันห้าร้อย บาทต่อคนในส่วนของนายจ้างตามมาตรา สามสิบสาม ในกิจการทั้ง เก้า หมวดนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดรัฐบาลจะจ่ายให้กับนายจ้างในระบบประกันสังคมตามจำนวนลูกจ้างก็คือ สามพัน บาทต่อหัวสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน สำหรับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะครับรัฐบาลจะช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน นอกเหนือจากนั้นผู้ที่ไม่อยู่ในระบบมาตรา สามสิบสาม ที่เป็นอาชีพอิสระรัฐบาลนะครับก็ให้โอกาสในการที่จะเข้ามาอยู่ในระบบนะครับโดยเตรียมหลักฐานไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วจะได้รับนะครับให้การช่วยเหลือในจำนวน ห้าพัน บาทต่อคนเช่นเดียวกันแต่ต้องเป็นผู้ที่ยังประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบันนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบการหรือนายจ้างที่มีลูกจ้างแต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็ให้ไปขึ้นทะเบียนอีกเช่นเดียวกัน ให้เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เช่นเดียวกันซึ่งรัฐบาลก็จะจ่ายเงินช่วยเหลือนะครับให้นายจ้างได้รับเงิน สามพัน บาทต่อหัวลูกจ้างเช่นเดียวกันสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนสำหรับลูกจ้างสัญชาติไทยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อคน เพิ่มเติมก็คือที่เกี่ยวข้องนะครับ ผู้ประกอบการที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมแล้วก็ไม่มีลูกจ้างเลยก็ให้เตรียมหลักฐานไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งรัฐบาลนะครับจะจ่ายให้ค่าเป็นค่าช่วยเหลือนะครับค่าใช้จ่าย ห้าพัน บาทต่อคนอันนี้จากเดิมนะครับที่เคยพูดไว้ว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับคณะรัฐมนตรีเคยอนุมัติไปว่าในหมวดร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับให้ไปลงทะเบียนที่ถุงเงินนะครับในโครงการคนละครึ่งแล้วจะจ่ายให้ สามพัน บาทตอนนี้มีการทบทวนเปลี่ยนแปลงโดยให้ไปลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แทนนะครับแล้วรัฐบาลก็จะช่วยเหลือให้ เพิ่มเติมนะครับจากเดิมที่จะให้ สามพัน บาทต่อคนตอนนี้รัฐบาลจะช่วยเหลือให้ ห้าพัน บาทต่อคนเลยนะครับ สำหรับ ผู้ที่อยู่ในระบบถุงเงินนะครับทั้งห้าหมวดภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการ เราชนะนะครับตรงนั้นจะขึ้นทะเบียนตามผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เช่นเดียวกันภายในกรกฎาคมโดยรัฐบาลก็จะจ่ายเงินเช่นเดียวกันนะครับคือในจ้าง สามพัน บาทต่อหัวลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนลูกจ้างสัญชาติไทยก็จะได้รับ สองพันห้าร้อย บาทต่อคนเช่นเดียวกันสำหรับถุงเงินนะครับที่อยู่ในห้าหมวดภายใต้โครงการคนละครึ่งอันนี้ก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าให้เตรียมหลักฐานไปเพื่อที่จะลงทะเบียนให้เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เพื่อที่จะให้รัฐบาลช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อคนนะครับอันนั้นเป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านแรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการ นอกเหนือจากนั้นนะครับรัฐบาลได้ครม.นะครับโดยครม.ได้เห็นชอบในหลักการของมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายค่าสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานก็คือค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟด้วยนะครับโดยมอบหมายให้กับทางด้าน การไฟฟ้านะครับทั้งนครหลวงทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคครับขอโทษทีนะครับได้รับการสนับสนุนแหล่งเงินเพื่อที่จะดำเนินการตามมาตรการเพื่อที่จะลดค่าไฟและน้ำประปาต่อไป สำหรับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเพิ่มเติมวันนี้นะครับก็คือคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับมอบหมายให้กระทรวงสากระทรวงศึกษาธิการและก็กระทรวงอุดมศึกษาหารือกับสถานศึกษาในสังกัดเพื่อกำหนดแนวทางในการที่จะลดค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้จะดำเนินการได้โดยเร็วที่สุดนะครับโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปศึกษามาแล้วก็นำเสนอครม.กลับมาพิจารณาภายในหนึ่งสัปดาห์ก็คิดว่าคงจะมีโอกาสที่จะพิจารณาได้ต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็เห็นชอบมอบหมายให้กระทรวงการคลังและก็ทางด้านธนาคารแห่งประเทศไทยหารือกับธนาคารพาณิชย์เพื่อดำเนินการมาตรการผ่อนปลนการชำระคืนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับหรือการเลื่อนงวดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้แก่ลูกค้าอย่างจริงจังและก็กำหนดมาตรการทางการเงินที่จะช่วยเหลือประชาชนสำหรับผู้ให้บริการทางการเงินที่อยู่ทั้งในส่วนของที่นอกกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยรวมถึงมาตรการจริงจังที่จะดำเนินการกับผู้ทวงหนี้ที่ดำเนินการไม่เป็นธรรมกับประชาชนด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนของที่มาตรการที่จะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้มีการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในวันนี้เพิ่มเติมนะครับ ต่อไป เป็นเรื่องของคำถามนะครับจากสื่อมวลชนนะครับคำถามแรก เรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านปัญหาการแก้ไข เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับว่ารัฐบาลมีรัฐบาลมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับขออนุญาตที่จะใช้เวลาชี้แจงสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีสายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมีความรุนแรงแล้วก็ติดต่อได้ง่ายกว่าที่ผ่านๆมานะครับทำให้ตอนนี้ต้องเป็นปัญหาทั่วโลกนะครับรวมทั้งประเทศไทยที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็สี่จังหวัดภาคใต้ด้วยซึ่งก็ได้กำหนดเป็นพื้นที่สีแดงนะครับแล้วก็มีการออกข้อกำหนดในเรื่องของกิจกรรมและเวลาเรื่องของการลดการแพร่ระบาดนอกเหนือจากนั้นนะครับการบริหารจัดการของรัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องยกระดับให้ความคล่องตัวและความยืดหยุ่นมีมากขึ้นตามไปด้วยดังนั้นรัฐบาลก็ได้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ปลดล็อกในหลายเรื่องเพื่อเอาชนะเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ให้ได้โดยเร็วโดยแบ่งการทำงานทั้งสิ้นออกเป็นสี่ระบบที่เชื่อมโยงกันดังนี้นะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของการป้องกันในภาพรวมนะครับการจัดหาและการฉีดวัคซีนจะต้องจัดหามาให้เร็วแล้วก็ฉีดให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุดซึ่งที่ผ่านมานะครับรัฐบาลก็ได้ฉีดไปแล้วมากกว่า สิบสอง ล้านโดสและในปัจจุบันนะครับรัฐบาลก็จะเร่งกระจายแล้วก็เร่งฉีดอีกที่มีอยู่จำนวนตอนนี้กระจายไปอีก ห้าล้านสี่แสนกว่าโดสโดยเน้นการสูญการลด การสูญเสียในกลุ่มผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะครับจะเป็นการฉีดให้กับทางด้านกลุ่มนี้เป็นหลักในตอนนี้ทั้งนี้เฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงก็จะระดมฉีดให้ได้ อย่างน้อยนะครับหนึ่งล้านโดสในช่วงสองสัปดาห์จากนี้ไป แล้วก็จะมีการจำกัดนะครับหวังว่าการเคลื่อนย้ายการเข้าออกพื้นที่เพื่อให้สถานการณ์กลับเข้ามาอยู่ในภายใต้การควบคุมได้โดยเร็วในส่วนของประสิทธิภาพนะครับมีผลการศึกษาในประเทศไทยจากการเก็บสถิติการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางแพทย์กลุ่มตัวอย่างในปัจจุบันทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดแสน คนที่ได้รับวัคซีนแล้วทั้งซิโนแวคและก็แอสตราเซเนกาก็มีรายงานนะครับว่ามีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ติดเชื้อประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ด คนนะครับก็คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับวัคซีนแล้วมีอาการหนักนะครับก็อยู่ที่สามรายมีเสียชีวิตสองรายนะครับซึ่งหากเทียบกับการเสียชีวิตในภาพรวมของผู้ติดเชื้อทั้งประเทศนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนแม้ป้องกันการติดเชื้อนะครับไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ลดความรุนแรงแล้วก็ลดเรื่องของการเสียชีวิตได้เป็นอย่างมากนะครับ ประเด็นที่สองครับเรื่องของการตรวจคัดกรองก็ได้มีการปลดล็อกไปสองเรื่องนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในระบบคัดกรองโดยปลดล็อกให้โรงพยาบาลเปิดรับการตรวจให้ประชาชนแม้จะไม่มีเตียงรองรับนะครับแต่เมื่อพบว่ามีการติดเชื้อก็ต้องลงทะเบียนเข้าระบบเพื่อที่จะแยกกักตัวแล้วก็รักษาต่อไปตามความรุนแรงของอาการทันทีโดยสถานพยาบาลนั้นนะครับจะต้องทำหน้าที่ประสานในเบื้องต้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการที่จะโดนปฏิเสธการตรวจในทันทีเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นยังได้มีการปลดล็อกให้ใช้ชุดตรวจไวที่เราเรียกกันว่า Antigen Test Kit ด้วยที่อออยได้อนุญาตนำเข้านะครับเพื่อให้ผู้ที่ คิดว่าอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงได้รู้ตัวเองว่าผลเบื้องต้นเป็นอย่างไรแล้วก็จะต้องทำตัวอย่างไรสำหรับคนที่มีการตรวจแล้วมีผลเป็นบวกนะครับก็จะต้องมีการตรวจซ้ำด้วยวิธีมาตรฐาน อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่าทำ swab test ที่จมูกนะครับเพื่อยืนยันผลว่าติดเชื้อก่อนที่จะเข้ารับระบบการเข้า แยกกักตัวรักษาต่อไปทั้งนี้การกระจายให้กับทางด้านโรงพยาบาลก็ดีหรือคลินิกชุมชนก็ดีสามารถใช้ได้ทันทีนะครับพร้อมส่วนการที่จะให้ประชาชนซื้อไปใช้เองในระยะต่อไปนะครับรัฐบาลก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบต่างๆเพื่อปลดล็อกให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถดำเนินการ ไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ปัจจุบันนะครับก็เป็นเฉพาะในส่วนของสถานพยาบาลนะครับที่จะใช้ในส่วนของ Antigen Test Kit ในเบื้องต้นก่อนและในอนาคตก็จะมีมาตรการต่างๆรองรับนะครับว่าจะหาซื้ออย่างไรนะครับที่ไหนรวมทั้งเรื่องของการควบคุมราคาด้วยทั้งราคาขายที่สถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลเอกชนหรือราคาขายที่ขายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับนะครับว่าราคาจะต้องไม่แพงประชาชนจะต้องไม่ได้รับผลกระทบทั้งนี้ ในเรื่องของราคาวัคซีนทางเลือกและก็ชุดตรวจไวหรือ Antigen Test Kit นี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่รัฐบาลนะครับไม่ได้มีการเก็บภาษีนำเข้าทั้งในส่วนของวัคซีนก็ดีหรือในส่วนของชุดตรวจต่างๆด้วย อย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันสบคก็ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการคัดกรองระดับชุมชนโดยมีการจัดทีมเคลื่อนที่เร็วแบบเบ็ดเสร็จหรือเรียกว่า primary care team นะครับจำนวน สองร้อย ทีมประกอบด้วยบุคลากรทางการแพทย์ฝ่ายความมั่นคงและบุคลากรของเขตทั้ง ห้าสิบ เขตทั่วกรุงเทพมหานครทำหน้าที่ค้นหาผู้ติดเชื้อในชุมชนเพื่อคัดกรองแยกผู้ป่วยจากคนปกติให้โดยเร็วที่สุดให้เข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลนะครับ เรื่องที่สามครับคือเรื่องของการกักตัวซึ่งเป็นระบบแรกๆที่ดำเนินการมามีประสิทธิภาพ ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของการกักตัวสามารถรองรับการเดินทางเข้ามาจากทางด้านผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแบบถูกกฎหมายเช่นผู้ที่เดินทางมานะครับจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติส่วนแรงงานต่างด้าวหรือผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก็มีระบบรองรับตั้งแต่แนวชายแดนทั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้คนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับหรือประเทศเพื่อนบ้านได้เข้ามาได้โดยไม่ต้องลักลอบผิดกฎหมายนะครับส่วนเรื่องของแรงงานต่างด้าวก็ต้องผ่านระบบคัดกรองโดยจะมีการจ้างงาน รองรับนะครับเพื่อที่จะผ่านลงทะเบียนจัดหางานล่วงหน้านะครับสุดท้ายครับเรื่องของมาตรการการรักษาการเพิ่มประสิทธิภาพครั้งนี้นะครับก็จะยึดหลักเกณฑ์สำคัญคือการเข้าถึงง่าย ขยายศักยภาพโดยการเพิ่มจำนวนเตียงให้สอดคล้องกับระดับความรุนแรงของอาการไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์สีเขียวสีเหลืองหรือว่าสีแดงโดยพื้นที่กทมและปริมณฑลนอกจากจะเพิ่มจำนวนเตียงโรงพยาบาลบุษราคัมโดยเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย เตียงนะครับจะทำให้บุษราคัมโรงพยาบาลมีเตียง ไม่ต่ำกว่า สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน เตียงนะครับแล้วก็จะยังเปิดศูนย์เขาเรียกว่าเป็นศูนย์พักคอยนะครับอีกสิบเจ็ดแห่งรองรับผู้ป่วยกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ เตียงแล้วก็จะเสริมเพิ่มเติมให้ครบถึง สามพัน เตียงต่อไปเพื่อที่จะคัดแยกนะครับแลกรับผู้ป่วยแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลต่างๆหรือให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านหากอาการมีการเปลี่ยนแปลงนะครับต่อจากนั้นแล้วนะครับได้อนุมัติให้มีการดำเนินการมาตรการการแยกกักตัวที่บ้านที่เราเรียกปัจจุบันตอนนี้ว่าเป็น Home Isolation แล้วก็การกักตัวในชุมชนหรือว่าเป็น Community Isolation มาใช้ด้วยนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยที่อยู่ในเกณฑ์สีเขียวซึ่งหลายเคสก็อาจจะหายได้เองโดยไม่ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือผู้ป่วยที่ใกล้หายดีแล้วนะครับก็จะกลับไปรักษาที่บ้านขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์โดยจะมีการวัดไข้วัดออกซิเจนในเลือดแพทย์พยาบาลจะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดผ่านระบบ telemedicine นะครับวันละสองครั้งซึ่งรัฐก็จะสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆอย่างเต็มที่ในเรื่องของการบริการทางการแพทย์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทั้งยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์และก็อาหารทุกมื้อด้วยนะครับไม่ต่างจากการเข้าการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลทั่วไป รวมทั้งมีในเรื่องของอสมไปพื้นไปในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะดูแลแล้วก็อยู่ในสายตาของคนในครอบครัวที่จะดูแลความพร้อม ของแต่ละรายด้วยระหว่างการระหว่างการรักษาที่บ้านนะครับหากมีอาการเปลี่ยนแปลงก็จะนำส่งโรงพยาบาลต่อไปอย่างเป็นระบบ มาตรการนี้นะครับก็จะช่วยลดความหนาแน่นในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสให้ที่ผู้ที่ติดเชื้อได้เข้าถึงการรักษาที่เหมาะสมกับอาการได้มากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นนะครับผู้ที่ป่วยหนักและก็ป่วยปานกลางก็จะได้รับการดูแลรักษาอย่างเต็มที่ปัจจุบันนะครับสัดส่วนเตียงผู้ป่วยสีเขียวในพื้นที่กทมและปริมณฑลก็มีคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับของผู้ป่วยทั้งหมด ซึ่งหากบริหารได้มีประสิทธิภาพแล้วจะมีเตียงเพิ่มขึ้นอีกกว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบสาธารณสุขในระดับชุมชนและก็ในหมู่บ้านในอนาคตด้วยสำหรับสำหรับยารักษานะครับรัฐบาลก็มียาฟาวิพิราเวียนะครับซึ่งข่าวดีก็คือว่าเราสามารถที่จะผลิตใช้ได้เองแล้วแล้วก็เตรียมขึ้นทะเบียนตำรับยานะครับแล้วก็นำมาใช้โดยทันทีลดการนำเข้าโดยมีอัตราการผลิตตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ล้านเม็ดต่อเดือนโดยจะเร่งกระจายไปยังสถานพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามต่างๆทั่วประเทศอย่างพอเพียงแล้วก็ไม่สต็อกไว้ที่ส่วนกลางเพื่อให้ผู้ป่วยนะครับได้มีการใช้ตั้งแต่ช่วงที่มีอาการเบาๆตั้งแต่แรกแล้วก็ลดจำนวนผู้ป่วยอาการหนักตั้งแต่ต้นนะครับนอกเหนือจากนี้รัฐบาลก็ได้มีการส่งเสริมการใช้สมุนไพรไทยเช่นฟ้าทลายโจรอย่างจริงจังนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการน้อยหรือผู้ป่วยที่แยกกักตัวที่บ้านควบคู่กับยาหลักตามคำแนะนำของหมออีกด้วยนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นในเรื่องของ แนวทางในการที่จะ บริหารจัดการในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับจากสื่อมวลชนที่สอบถามมา เรื่อง ของ วัคซีนนะครับที่สอบถามมาว่าเรื่องของแผนการส่งมอบวัคซีนก็ดีหรือว่าแผนการกระจายวัคซีนเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการสอบถามในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งก็ได้ชี้แจงในที่ประชุมว่าก็อาจจะมีในเรื่องของการส่งมอบนะครับที่จะนำเข้ามานะครับซึ่งณปัจจุบันหากมีปัญหานะครับทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเองในส่วนของรัฐบาลเองก็ยังมีการเจรจาเพิ่มเติมกับทางด้านผู้ผลิตรายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะนำเข้านะครับ ยาจากผู้ผลิตนะครับวัคซีนจากไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็สปุตนิกวีด้วยตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มเติมเข้ามาเพราะฉะนั้นก็จะเร่งดำเนินการที่จะนำเข้าวัคซีนให้มากที่สุดเพื่อมาฉีดให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการที่ กระจายวัคซีนนะครับตรงนี้ ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ ดำเนินการเพื่อที่จะกระจายตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยสบคได้พิจารณาในการประชุมของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเสนอนะครับในที่ประชุมสบคแล้วก็ดำเนินการต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายนะครับของทางด้านแพทย์ที่ให้คำแนะนำในสบคว่าการที่จะต้องฉีดให้กับใครกระจายไปกับพื้นที่ในจุดใดต่างๆทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สบคหรือในส่วนของการประชุมต่างๆที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้วตรงนี้นะครับ ในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านคำถามนะครับณตอนนี้ ที่สื่อมวลชนสอบถามมาเรื่อง เอ่อ การโยกย้ายนะครับตำแหน่งต่างๆนะครับว่า มี ข้าราชการตำแหน่งสูงๆต่างๆจะมีเกษียณอายุราชการนะครับมีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการในกระทรวงแต่ละกระทรวงที่จะพิจารณาซึ่งทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงที่จะพิจารณาร่วมกันนะครับแล้วก็เสนอมา เพื่อที่จะให้ทางด้านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้พิจารณานะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไปนะครับในเรื่องของการทำงานผู้ที่จะเข้ามารับตำแหน่งนะครับจะต้องสามารถทำงานในเชิงรุกได้แก้ปัญหาได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการทำงานสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ ทั้งหมดนั้นเป็นคำถามจากสื่อมวลชน แล้วก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งก็ยังมีอีกมากนะครับในเรื่องของมติคณะรัฐมนตรี แต่ว่าที่สำคัญสำคัญก็เป็นเรื่องที่ผมขออนุญาตที่จะเรียนชี้แจง และเดี๋ยวจะขออนุญาตส่งเป็น press release เป็นรายงานข่าวให้กับทางด้านผู้สื่อข่าวได้ทราบในเรื่องของรายละเอียดต่อไปโดยเร็วเลยครับ ขอบพระคุณครับ
จบไปแล้วนะคะกับข้อสรุปจากการประชุมคณะรัฐมนตรีณทำเนียบรัฐบาล สุดท้ายนี้ขอให้สุขภาพของผู้ฟังทุกๆท่านแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ